บุ๋มปนัดดาเอาจริงเดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดเม้นแรงเรียกคนละล้าน ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เดินหน้าฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นหยาบคายหลังประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกชายและกำลังจะคลอดสำหรับดาราพิธีกรมากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดาโดยเจ้าตัวเผยว่าคอมเมนต์ที่ทำให้ปรี๊ดแตกอาจจะไม่มีเพราะอยู่ตรงนี้มานานและแกร่งพอแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นที่ท้องด้วยฮอร์โมนถ้าเขาไปเจอคำพูดพวกนี้คิดว่าคงจะไม่ดีค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจมากพอสมควรอย่างคนที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าว่าเคอรี่ทำตัวเป็นเคอรี่มากทำตัวสัมสอนมากสัมสอนตรงไหนเพราะตนมีลูกกับสามีตัวเองก็เลยงงว่าทำไมต้องด่ากันแรงขนาดนั้นตนแค่รู้สึกว่าการเป็นดาราก็ไม่ใช่ว่าจะโดนใครดูถูกกันอย่างนี้เราเป็นคนเหมือนกันอีกอย่างตนไม่ได้ทำอะไรผิดแค่มีลูกกับสามีตัวเองการมีลูกมันควรจะเป็นโมเมนต์ดีๆของแม่คนหนึ่งไม่ใช่จะมาเป็นดราม่าวิกฤตขนาดนี้แล้วดราม่าหนักมาก คืนนั้นในโซเชียลกระหน่ำตนหนักมากต้องมีคำด่าเกิดขึ้นบวกกับคำว่ายินดีเลยรู้สึกว่าทำไมการแสดงความยินดีมันยากตรงไหน ที่ผ่านมาตนโดนมาก็ให้อภัยทั้งหมดไม่เคยได้ฟ้องใครแต่รอบนี้ทีมงานทุกคนคนรอบตัวโทรมาบอกว่าอย่ายอมต้องฟ้องกลายเป็นว่าทีมทนายขององค์กรทำดีจัดการฟ้องเรียบร้อยแล้วแจ้งไปคนละ1 ล้านบาทบางคนส่งคลิปขอโทษมาบ้างแล้วแต่ทีมงานไม่ยอมส่งให้เพราะกลัวใจอ่อนให้ไปอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ก่อน